สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิว รถ SUV นะครับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับ แล้วแต่แต่ละคนเรียกเลยนะครับ แต่ของเรานะครับ ถ้าเรียกอย่างนี้ก็จะเป็นพวก Ford Everest นะครับ Everest นี่มีจำหน่ายหลายรุ่นเลยครับ มีทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับ ขับ 2 ก็จะมีตั้งแต่ตัวเทนตัวสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นใช้คำว่า Sport Package แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแต่งก็จะเป็น Sport Package B Special Edition และยันตัวท็อปสุดของขับ 2 ก็จะเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ ตอนนี้แล้วหลักๆก็จะเป็น 4 ตัวนี้เนาะนะครับสำหรับขับ 2 ขับ 4 ก็จะมีไทเทเนียม มี Wildtrak ครับ ยันตัวท็อปสุดก็เป็นแพลตินัมนะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับก็จะพาลูกค้าทุกท่านมารับชม New Ford Everest 10 นะครับ เป็นตัว MY 2025 ก็คือตัวล่าสุดนั่นเองนะครับ หล่อมากนะครับ ขับไปที่ไหนไม่มีใครรู้ว่าเป็น Everest 10 นะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รูปแบบที่ลูกค้าเลือกตกแต่งนะครับก็ย้ำนะครับ การตกแต่งเราสามารถดูเป็นแนวทางแล้วเอาไปตกแต่ง ในรถรุ่นที่เราต้องการได้ ในสีที่เราต้องการได้ หรือเราต้องการปรับเปลี่ยนตรงไหนจากรถคันที่เราดูเป็นแบบได้นะครับ ซื้อรถแต่งรถในสไตล์ที่เป็นของเรานะครับ ก็ก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกๆท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับ คลิกที่เมนูวิดีโอนะครับ หรือคลิกที่เมนู playlist ได้เลยนะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับสนใจโปรโมชั่นก็สามารถสแกน Line OA นะครับ หรือโทรหาก๊อฟหรือเอาเบอร์ก๊อฟ ค้นหา ID Line ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ วันนี้ต้องรีบนะนี่ดึกแล้วนะครับอ่ะ คลิปนี้นะครับก๊อฟพามาดูพระเอกคันนี้นะครับ New Ford Everest 10 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ออโต้ฟอร์ดสามารถเล่นเป็น manual หรือบางคนเรียก semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ตัวเราเองนั่นเองนะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายจริงๆเนี่ย1,397,000 บาทนะครับ สีขาวมุกก็บวกเพิ่ม 12,000 นะครับแต่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่นะครับราคาพิเศษก็คือ 1,249,000 บาทนะครับราคาโปรโมชั่นไม่รวมชุดแต่งนะครับถ้าแต่งแบบนี้ ก็พูดคุยกันได้นะครับอ่ะเรามาดูนะครับวันนี้แต่งเป็นแบบสไตล์แพนด้านะขาวดำนะครับเป็น two-tone อ่ะเริ่มจากอย่างแรกที่ลูกค้าเลือกติดนะครับก็จะเป็นอะคริลิกคำว่า Everest นะครับตัวนี้จะเป็นอะคริลิกแต่งอะคริลิกแต่ง Everest เนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับกว่าตัวอะคริลิกแท้นะครับแล้วก็จะมีความแบนกว่า อะคริลิกแท้อะคริลิกแท้เนี่ยมันจะเป็นทรงแบบ short body นะก็จะเป็นทรงสั้นๆนูนๆหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะครับใส่อย่างนี้ก็หล่อเลยนะครับอ่ะก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับชุดแต่งนะครับวันนี้เลือกใส่เป็นชุดแต่ง Victor นะครับตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าของ Victor นะที่เป็นตัว V2 นะครับแต่คันนี้อัปเกรดอีกนะครับโดยการใส่ม้า Mustang เข้าไปนะครับม้า Mustang ก็มีหลายสีครับมี2ขนาดก็ลูกค้าชอบแบบไหนก็แจ้งได้อย่างคันนี้ใส่เป็นโครเมียมเนาะเป็นขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับเป็นแบบ M Sport นะก็เป็นน้ำเงินแดงนะครับใครจะติดไม่ติดก็ได้นะครับหรือจะติดไปก่อนเบื่อแล้วลอกก็ได้นะมันเป็นแค่สติกเกอร์เองนะครับ ไฟ LED 3 จุดนะครับจะต่อไม่ต่อก็ได้ต่อก็เลือกได้ครับจะเอาขาวเอาส้มนะครับ ไฟตรงมุมกระจังนะครับก็เป็นสีขาว แล้วก็ใครจะทำเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบเนาะ คันนี้ ใส่ตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้รับกับตัวกระจังนะครับเพราะว่ากระจังพวกที่เป็นชุดแต่งนะครับของทาง Victor เนี่ยจะเป็นกระจังเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดต้องการใส่ครอบไฟเป็นสีดำด้านเพื่อให้มันตัดนะครับมีมิติมากขึ้นก็ได้นะครับแต่คันนี้เขาแต่งให้มันกลืนกันให้มันรับกันนะครับก็ทำเป็นสีดำเงา ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกนะครับก็มีมาจากโรงงานเป็น LED แล้วก็คันนี้ครับใส่ชุดแต่ง Victor นะครับตัวนี้ก็เป็น V2 นะครับทำเป็นสี two-tone ก็สีเดียวกับตัวรถตัดสีดำเงาท่านใดจะทำดำเงาล้วนก็ได้นะครับทำตัดดำด้านก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับซื้อรถกับก๊อฟ จิ้มมาได้เลยนะระบุมานะครับ ตัวเอเวอเรสต์ก็จะมีห่วงลากนะครับคู่หน้าอย่างนี้นะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน หล่อมากนะครับคิ้วล้อนะครับก็ ใส่นะครับของตัว Victor Victor ก็จะมี2แบบครับมีแบบแบนกับแบบโป่งนะครับเลือกได้ครับดำเงาดำด้านนะฮะอย่างคันนี้ลูกค้าใส่คิ้วล้อที่เป็นแบบโป่งนะครับเพื่อที่จะให้รองรับกับล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกนะเพราะถ้าเกิดใส่แบนเนี่ยมันจะล้นเยอะ เนาะ เจอจ่าแน่ๆนะครับอันนี้ก็ใส่แบบโป่งนะ แล้วก็ใส่ล้อแม็กนะครับก็เป็นของ A Vampire นะ20 นิ้วเป็นดำ milling เงินนะครับก็จะเป็น milling เงินมีหมุดเงินนะครับเพื่อให้ ตัวแม็กมันดูใหญ่นะครับเราก็ดู ออฟโรดมากยิ่งขึ้น ยางวันนี้ใส่เป็น d c e n t นะครับเป็น AT 2755 15 R 20นะครับยางเนี่ยมันมีก็มีตั้งแต่ HT AT RT เนาะก็แต่ละอย่าง ก็ใช้งานโดดเด่นกันคนละแบบก็สามารถพูดคุยได้นะครับล้อแม็กก็มีให้เลือกนะครับหลายแบบหลายลายระบบเบรกตัว Everest นะครับก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเนาะช่วงล่างด้านหลัง Everest ก็จะเป็นวัดลิงก์นะครับทุกรุ่น แก้มนะครับก็จะเป็นตัดขอบโครเมียมนะครับตัวนี้ระบายความร้อนนะครับช่องนี้ เนาะ แล้วก็คันนี้นะครับทำการครอบเนาะครอบตัว กระจกมองข้างให้เป็นสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยว ราวหลังคาเป็น สีดำนะครับตัวเทนตัวสปอร์ตจะเป็นสีดำนะพวกไทเทเนียมถึงจะเป็นสีเงินนะครับคันนี้ติดสติกเกอร์ครึ่งคันนะเป็นดำเงา นะครับครึ่งคันเป็นดำเงากันสาดตัวนี้ใส่เป็นกันสาดแต่งนะครับใส่เป็นกันสาดแต่งฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้จะติดบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์จิ้มได้เลยนะ40คู่หน้า60 80 80 40คุณจะติดยังไงก็ได้ นะครับหรือถ้าจะอัปเกรดเป็นตัวที่แพงขึ้นก็จ่ายส่วนต่างกันไปนะครับหรือจะไปติดเองก็ได้นะครับก็เอาส่วนลดไป เบ้ารองมือนะครับคันนี้ติดเป็นสีดำเงานะครับมือเปิดคันนี้ครอบนะครับครอบเป็น สีดำด้านนะครับเขาต้องการให้มีมิตินะครับหรือใครจะครอบเป็นดำเงาอะไรยังไงก็ได้นะครับบันไดเป็นบันไดดำเดี๋ยวก็ให้ดูด้านข้าง นะครับด้านข้าง ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับ ครอบฝาถังน้ำมันก็ใส่เป็นดำเงานะฮะ ด้านหลัง นะครับคันนี้ใส่ครอบไฟ นะครับใส่ตัวครอบไฟท้าย นะครับใส่ครอบไฟท้าย ไฟท้ายตัว Everest 10 จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับก็มีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้านะครับ Everest 10 มีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับฝาท้ายเป็น manual นะก็คือ ยกมือนะใช้มือดึงยกขึ้นเปิดนะครับไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ ไฟตัดหมอกหลังมีมานะครับแล้วก็ติดสเกิร์ตด้านหลังนะครับเป็นของ Victor นะครับท่อมีให้เลือก2แบบนะครับก็ท่อทรงเลข8แบบนี้หรือท่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับสีพื้นฐานท่อจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ถ้าเกิดใครต้องการทำดำก็แจ้งได้นะครับ นี่ Everest 10นะครับเบาะคนขับจะเป็นไฟฟ้านะครับแต่เบาะผู้โดยสารด้านข้างจะเป็นแบบ manual นะฮะจะเป็นแบบ manual พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ มีโหมดการขับขี่4โหมด ก็ลูกค้าท่านใดสนใจรูปแบบการตกแต่งอย่างนี้นะครับ จะไปใส่กับเอเวอเรสต์รุ่นอื่นได้ไหมได้นะครับ หรือ มีรูปแบบการตกแต่งแบบที่เราชอบส่งรูปและคลิปมาได้ แล้วมาใส่ในตัวเทนก็ได้นะครับ คลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ